แอนชิลีอวดลุคใหม่ ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอ เจ้าของตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นตัวแทนประเทศไทย ในการประกวดนางงามจักรวาล สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศอิสราเอล บอกเลยค่ะว่าหลังจากที่แอนชิลีได้รับตำแหน่งไม่นานก็เจอกับกระแสดราม่ามากมายเลยทีเดียวค่ะ ชาวเน็ตบางคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรูปร่างของเธอ ที่ดูจะไม่เหมาะสมกับการเป็นนางงามสักเท่าไหร่ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจอะไร เดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อคว้าตำแหน่งมาให้พี่น้องชาวไทยให้ได้ ซึ่งหลายๆคนก็แห่ให้กำลังใจพร้อมกับส่งกำลังใจไปให้แอนชิลีในการประกวดเวทีนางงามจักรวาล และหวังว่าเธอจะทำได้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ สู้ๆนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอ และตอนนี้แอนชิลีก็ได้เข้าเดินทางไปประกวดเวทีนางงามจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในวันที่เธอเดินทางก็มีแฟนๆไปส่ง เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็มาลุ้นทำผลงานในรอบ prelim หรือการประกวดรอบแรกเพื่อเก็บคะแนนใช้ในการค้นหาผู้เข้ารอบสุดท้าย ซึ่งรอบ prelim แอนชิลีเธอจะมาในลุคของนักรบแห่งจักรวาล ทางเจ้าตัวและกองประกวดก็ได้ออกมาเผยคลิปสุดปังให้แฟนๆชาวไทยได้เห็นกันแล้ว แอนชิลีอยู่ในชุดนางคาดซึ่งจะสวมขึ้นประกวดในรอบชุดประจำชาติครั้งนี้ พร้อมอวดลีลาศิลปะการต่อสู้ผสมแม่ไม้มวยไทยแบบประยุกต์ ท่ามกลางทิวทัศน์บนเนินเขาสูงสุดลูกหูลูกตา บอกเป็นในถึงความพร้อมก่อนขึ้นเวทีในรอบ prelim พร้อมสายสะพายไทยแลนด์เพื่อลุ้นมงสามจากเวทีนางงามจักรวาลมาให้แฟนนางงามชาวไทย แฟนๆยังสามารถร่วมโหวตลุ้นให้กับแอนชิลีเข้าสู่รอบ semi-final รวมทั้งทางแอปพลิเคชัน Miss Universe ด้วยการโหวตครั้งแรกทำได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแอนชิลีด้วยนะคะ คว้ามงสามกลับมาให้ได้สำเร็จนะ